เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมในรายการ Kiw kiw Tv นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ puzzle ที่ Qingxu Pool กันนะครับผม
いつになったらお姉ちゃんみたいに背が高くなるんだろう。
ต้องทำยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆว้ามาที่ Qingxu Pool ก่อนนะครับ ให้เราไปคุยกับป้ายสุสานนะครับ ไอ้ป้ายสุสานมันจะบอกคำใบ้เรา ให้เราใช้ skill ดินตรงสัญลักษณ์ที่มันมีรูปธาตุดินนะครับผม มันจะมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีตรงไหนบ้าง ตรงที่เรายืนเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่ง จุดแล้วนะครับ
任せてください。
ต่อไปไปสัญลักษณ์ที่ต่อไปกันเลยครับผมสัญลักษณ์ที่ต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับที่แรกที่เราบินมานะครับ
またえ
ต่อไปนะครับ ไปสัญลักษณ์ที่ที่สี่กันเลยครับผมนี่ครับ ก็จะมาถึงสัญลักษณ์ที่สี่นะครับต่อไปนะครับ ก็ไปสัญลักษณ์ที่สุดท้ายกันเลยครับก็มาถึงสัญลักษณ์ที่สุดท้ายแล้วนะครับ พอเราเปิดสัญลักษณ์สุดท้ายเนี่ย หีบก็จะปรากฏขึ้นมานะครับผม พอถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กล่องนิรนามมานะครับผม ไอ้กล่องนิรนามอ่ะมันคือกล่อง quest นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามใบให้เราไปเก็บนะครับ อีกสองใบอ่ะผมทำมาแล้วแต่ผมลืมอัดคลิปเอาไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกสองใบ จะต้องไปที่ลินจูพาร์นะครับ กับ ดันยูรูนนะครับ ซึ่งผมจะแปะรูปเอาไว้ให้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวาร์ปมาที่ท่าเรือนะครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี ให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม